Good evening e v e r y b o e y See also แปลว่ามาดูเฉลยกันค่ะ and practice reading แล้วก็ฝึกกันอ่านด้วยเดี๋ยวครูจะอ่านนำแล้วก็สอนให้อ่านนะคะและนักเรียนต้องจดจำฝึกตามเพื่อที่จะออกเสียงให้ชัดเจนแล้วจะได้คะแนนในการสอบกันค่ะมาดูคะแนนเลยเอามาดูเฉลยเลยนะคะใบงานของคุูคุณนนี่นะคะ read and answer the question please this is nelly. She's a nurse. she is tall and thin. she works at the hospital. she looks after six people. she gets up at six o'clock in the morning. she takes a shower and puts on her clothes. then she eats breakfast at half past six. At 7 o'clock, she drives her car to the hospital. Nelly starts work at 8 o'clock. She cleans the rooms in the hospital. Then she helps the doctor. At 12 o'clock, she has lunch. She goes home at 5 o'clock. At home, she takes a shower and she cooks dinner she has dinner at half past six in the evening then she watches TV at ten o'clock she goes to bed ก็เป็นชีวิตของเนลลี่นะคะ she's a n e r n e เนลลี่เป็นใครเนลลี่เป็นนางพยาบาล she's tall and thin ตอนเนี้ยสองบรรทัดบนเนี่ยค่ะเขาเป็นการบอกลักษณะของ แน่ลี่นะคะว่าผมผมสูงสูง She works at the hospital ทำงานอยู่ที่โรงพยาบาล She looks after six person uh, ขอโทษ She looks after six people เธอทำหน้าที่ในการดูแลผู้ป่วย She gets up at six o'clock in the morning เธอตื่นตั้งแต่หกโมงเช้า She take a shower and put on her clothes เธอก็อาบน้ําแล้วก็แต่งตัวพูดออนเป็นเป็นอียมียมนะคะหมายความว่าแต่งตัวหรือ g e dressed ก็ได้ค่ะ Then she eats breakfast at half past six แล้วก็ทานอาหารเช้าตอน6โมงเช้า at seven o'clock she drives her car to the hospital เธอก็ไปทำงานโดยการอะไรคะขับรถ nelly starts work at 8 o'clock เธอเริ่มง,งานตอน8โมง She clean the room in the hospital ทำความสะอาด then she help the doctors แล้วเธอก็ช่วยแพทย์ทำโน่นทำนี่ at 12 o'clock she has lunch ทานอาหารเที่ยง she goes home at 5 o'clock กลับบ้าน5โมงเย็นอันนั้นก็เป็นการเล่าถึงกิจวัตรตั้งแต่ตอนเช้ากับกิจวัตรที่โรงพยาบาลนะคะที่ทำงานว่าทำอะไรบ้าง At home she takes a shower and she cook dinner. พอมาถึงบ้านเธอก็อาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าน,นั่นแหละค่ะแล้วก็ทำกับข้าวเย็น She has dinner at half past six in the evening. กินข้าวเย็นตอนหกโมงครึ่ง Then she watches TV. แล้วเธอก็ดูทีวี a n d 10 o'clock she g o she goes to bed. แล้ว10บโมงเธอก็นอน สิบโมงของฝรั่งก็คือสี่ทุ่มบ้านเราแต่ฝรั่งจะมีแค่สิบโมงเช้ากับสิบโมงเย็นนะลูกจริงๆต้องเป็น at 10 o'clock p.m. อ่ะมาเฉลยก่อนเดี๋ยวค่อยอ่าน what's her name what's her name ตอบอะไรดีคะ what's her name ก็ทวนคำถามค่ะ her name is ค่ะอะไรคะ nelly ไป what is she เขาถามว่าเธอทำอะไรหรือทำอาชีพอะไรนั่นเองตอบว่าอะไรคะ she is อะไรอะถูกต้อง she is a nurse เอาโทษโทษโทษเอ้าทำไมครูเขียนอย่างนี้ she is a nurse where does she work เธอทำงานที่ไหนล่ะเธอก็ตอบตามนี้เลยค่ะ she work เติม s ให้ครูหน่อยเพราะประธานเป็น she she works at the hospital ใช่หรือไม่ข้างบนมีนะ is she fat เธออ้วนไหมอะในนั้นบอกว่าเธอ thin เพราะฉะนั้นตอบว่า no ก่อนแล้วบอกว่า she is อะไรคะ thin เธอผอม Can she drive a car? She is she fat? Can she drive a car? เห็นไหมคะตอบอีกแล้ว yes คำเดียวหรือ yes แล้วก็ she can drive a car ถ้าใครขยันโอเคนะเธอขับรถได้ค่ะเพราะเธอขับรถไปทำงานใช่หรือไม่ Does she get up at six o'clock? นี่ตอบ yes no หมดเลยนะลูกง่ายๆ does she get up at 6 i x o'clock ใช่หรือไม่เธเตื่นหกโมงเช้าใช่ไม่ใช่ yes she คราวนี้นักเรียนดูข้อถาม does does she เวลาตอบต้อง yes she อะไรลูก she does เห็นไหมคะข้อ7 does she eat breakfast at seven o'clock ทานอาหารเช้าตอน7จ็ดโมงเช้าใช่ไหม no แอดเท่าไหร่คะในหนังสือบอกว่าเท่าไหร่อ่า she eats breakfast at half past six คำตอบอยู่นี่ค่ะโอเคยัง no แล้วก็แอดอะไรคะ she eats breakfast at half past six เออนะ she eats breakfast at half past six okay does she cook dinner at the hospital อู้ทำกับข้าวเย็นที่โรงพยาบาลใช่ไหมลกูก no no she does not หรือ no she doesn't ก็ได้จำได้ใช่ไหมลกูก ต่อไป Does she have the doctor อยู่โรงพยาบาลเธอทำงานช่วยในแม่ใช่หรือไม่ตอบว่า Yes she does สุดท้ายค่ะ Does she go to bed at night Does she go to bed at night นอนตอนคืนใช่ไหมก็ Yes อะไรลกูก she does โอเคนะคะอ่ะทีนี้มา ที่จะให้สอบอ่านกูจะสอนให้นักเรียนอ่านตอนนี้อ่านตาม read after me read after me this is nelly she's a nurse she's tall and thin she works at the hospital she looks After six people, she gets up at six o'clock in the morning. She takes a shower and puts on her clothes. She takes a shower and puts on her clothes. Then she eats breakfast. At half past 6. At seven o'clock she drives her car to the hospital. Nelly start work at 8 o'clock. She cleans the room in the hospital. Then she helps the doctors. At 12 o'clock, she has lunch. She goes home at 5 o'clock. At home, she takes a shower and she cooks dinner. She has dinner. at half past six in the evening then she watches TV at ten o'clock she goes to bed อ่ะทีนี้อ่านไปพร้อมกูอีกรอบหนึ่งระวังนะคะถ้ามีตัว s นะต้องใจให้หมดนะคะ works she gets takes puts ระวังให้หมดเลย eats เห็นไหมคะมีตัว s นะ drives starts cleans อะไรอีกคะ helps แล้วก็อะไรอีก goes takes cooks อะไรอีกคะ goes เพราะอะไรเพราะชีเป็นเอกนพบ,บุรุษที่3 ้าทีนี้อ่านไปพร้อมๆครูอีกหนึ่งครั้งนะคะ่าอ่านตามไปนะ This is Nelly. She s a nurse. She s tall and thin. She works at the hospital. She looks after six people. She gets up at six o'clock in the morning. She takes a shower and puts on her clothes. Then she eats breakfast at half past six. At seven o'clock, she drives her car to the hospital. Nelly starts work at eight o'clock. She cleans the room in the hospital. Then she helps the doctors. At 12 o'clock, she has lunch. She goes home at 5 o'clock. At home, she takes a shower and she cooks dinner. She has dinner at half past six in the evening. Then she watches TV. At 10 o'clock, she goes to bed. ฝึกนะคะดีเมื่อไหร่อัดคลิปการอ่านส่งครูมาค่ะครูจะให้คะแนนค่ะครูรออยู่นะคะเคบาย